จ้า มื้อนี้มาใส่ปุ๋ยส้มต้นเล็กกันจ้า มื้อนี้แม่นกก็สิใส่สูตรเดิมๆ นั่นล่ะค่ะ ปุ๋ยกับฝุ่น เขาเอิ้นปุ๋ยคอกเนาะ ส้มต้นเล็กกัน ส้มต้นเล็กนี่กับได้ปี ปีพอดีค่ะนี่ ตัดหญ้าให้พอดีจ้า ปลูกด้วยกิ่งตอน แม่นกเป็นคนตอนเอง ตอนจากต้นใหญ่ๆ นั่นค่ะ ต้นแม่มันนั่นต้นใหญ่ๆ ล่ะ ตอนจากหั่นล่ะ ก็มาปลูกได้ 40 กว่าต้นอยู่ค่ะ ใส่ปุ๋ยกันจ้ะ สูตร 15 15 ผสมยูเรียจ้ะ ตามด้วยปุ๋ยคอกค่ะ